วันนี้เรา มากันที่แปลงโกโก้ในสวนปาล์ม อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้จะพามาดู การ ใส่ปุ๋ยหมักรอบโคนต้นปาล์มนะครับ อันนี้ครับคือปุ๋ยหมักที่ผม ขนมาแล้วก็ทิ้งไว้ตาม ใต้โคนปาล์มนะครับ จะใส่ ต้นละกระสอบครับเข้าหน้าฝนและช่วงนี้พฤษภาครับ เริ่มใส่ได้ละ ก็โกโก้ครับ โกโก้นี่ ขนาดว่า มาเดินดูทุกวันครับ ยังรู้สึกได้เลยครับว่า พอได้ฝนมานี่ รู้สึกได้เลยครับว่ามัน โตเยอะมากครับ โตเร็วมากครับ ยิ่งได้ฝนนี่ โตเร็วมาก แล้วก็โกโก้นี่เดี๋ยว ปุ๋ยหมักนี่หลังจากใส่ต้นปาล์มนะครับ หลังจากใส่ต้นปาล์มเสร็จแล้วผมก็จะคิดว่าจะเอามาใส่ต้นโกโก้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้คือ ปุ๋ยหมักต้องรอคิวครับ รอ เขาโทรมาว่าให้ไปรับวันไหนครับ ทีนี้มาดูหลังจากที่เราโรย ปุ๋ยหมักนะครับ อันนี้คือต้นปาล์ม ผมจะเริ่ม หัดที่จะใส่ปุ๋ย อินทรีย์ให้มันนะครับ นี่ดูครับ ใส่ไว้ ต้นละกระสอบต้นละกระสอบครับ คือผมมีต้น ผมมีต้นโกโก้นะครับ โกโก้นี่คือพยายามที่จะให้มัน ใช้สารเคมีน้อยที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นต้นปาล์มก็เลย อาจจะต้องปรับเปลี่ยน แต่ว่าปกติปาล์มก็จะใช้แค่ ปุ๋ยเคมีนะครับอย่างอื่นก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ